Okay, I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. Yeah. Yeah.
โอเคนะครับ สวัสดีครับสู่รายการ Hareruya ตอนนี้ฮะเราก็จะมาเล่นต่อจาก episode ครั้งที่แล้วเลยครับ มาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะ ให้มันไม่ต้องเสียเวลา จะไม่ต้องเสียเวลา ขอปรับไมค์นิดหนึ่งนะครับ มาลุยกันเลย ภารกิจตอนนี้เรามีภารกิจเอ่ออะไรอะไรอะไรบักกี้บัดดี้เปล่าวะบักกี้
I can sleep.
ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ค่อยออกแล้ว อ้าวชิบหาย พีท พีทมีอะไร เออพีทขี้เกียจ อ๋อ เกาหวานด้วยนะเกาตูดเกาตูด
So I'm gonna need your help with this.
โอเค
Well, all right. Thanks.
ก็คล้ายภารกิจเสริมนะครับ คล้ายๆภารกิจเสริมเลย อ่า ขอตั้ง option เสียงหน่อยนะ อ่า music ประมาณนี้เนาะ เอฟเฟกต์อะ ดังๆหน่อย สเปรย์ห้า โอเค ไปกันเลยนะฮะ one two three four one six โอเค ไปเลย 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 อีกนิดเดียว อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ ภารกิจ อ๋อ มาให้นี่เหรอ
Much obliged.
เด็กเนิร์ดนะ เด็กเนิร์ด
No sweat.
ได้อีกห้าดอลลาร์นะครับ เออ ไม่เล่นนาน ขอเก็บของเลย เอ้ย อะไร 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 ฮะ เรียนคาบอะไรไม่รู้เลย อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ มาจับผมหน่อย จับผมหน่อย ผมอยากเรียน จับผมหน่อย จับดิ บอกให้จับ หึ หึ อะไรเนี่ยฮะ อึ๊ส นี่ยิงต่อหน้าเลย จับกูยัง เออ โอเค จับสักทีนะ
Get over yourself, you old fool.
อ๋อ เรียนผ่าตัดนะฮะ
Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs.
Biology Biology นะครับ เอ่อ ผ่ากบเหรอ กินข้าวกันให้อร่อยชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้ทำไมรู้สึกเหมือนมือมันเจ็บๆไงไม่รู้ โอเค
Take your time, boy. Dissection is an art.
ขอผมเอาที่รองเมาส์ออกก่อน โอเค
What's the matter? Don't you like cutting things open?
โอเค อือหือ อือหือ มีเวลาสองนาทีเพื่อผ่าตัด กบนะครับ แว่นขยายสองดิ โอเค หัวใจนะ ตัดหัวใจกัน อร่อยเหาะละ <laughs> ถุย อืม อือหือ หัวใจกบ อืม เรียบร้อยนะครับ อ่า
Oh, I think I'm gonna be sick.
อ่า ผ่ากระเพาะนะฮะ กระเพาะ อืม ทำได้ตลกดีเหมือนกันด้วย รู้สึกว่าวิชานี้ใน
Remember, slow and steady wins the race.
ในเพทูจะไม่มีนะครับ เออ ถ้า ถ้า ถ้าจะไม่มี ผมเคยเล่นมาก่อน มาอันต่อไป ลุยเลย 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 อุ้ย
A good start, Hopkins.
อื้อหื อ A good start ไม่ต้องหรอก
Let's see if you can keep it up, shall we?
อืม
No problem. No need. I think we can call that a wrap.
ได้เสื้อ มานะครับ ได้เสื้อมา วิลลี่ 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 อะไรไม่รู้มันไม่สนหรอก เราไปทำภารกิจดีกว่า เอา อะไรเดีย เน้นที่ภารกิจนะฮะ เราจะได้จบให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ เอ่อ เอาภารกิจนี้กันไปหอหญิงเหรอ เย้ ยูฮู ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์อยู่ อาจารย์ครับไปฝั่งนู้นไป เออว่ะลืมไปโดนจับเมื่อกี้ระเบิดหมดแล้ว สัตว์เอ้ยไม่น่าเลย โอเคจับไปแล้วครับ ไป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  เมื่อกี้โทษด้วยครับที่มีคำหยาบเข้าไปนะครับ ขอโทษจริงๆสวัสดีเจสสาวน้อยอืม โอเค รอให้ความเร็วลดลงอีกนิดนึงนะ โอเคความเร็วลดลงแล้วไปเลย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 ทันไหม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  เข้าไปแล้วครับ หอหญิงได้วะ อ่าหอนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วนะครับ มา ลุยภารกิจเดิมอีกครั้งหนึ่ง
Give it back! Or what? Or, well, just.
โอเคมาลุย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  เราชักช้าไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไป โอเคเราแอบวันนี้แป๊บหนึ่งฮะ โอเคไป go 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 จะขวางทางกูได้ไหม เอ้ย ตื่นเดิน ไปอีกนิดนึงเร็ว โอ้ช้าเหลือเกินเร็วสิ เร็ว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 สิ อื้อหือเอ้ยแทกหน้าแม่ง ชู้ โอเคครับถึงภารกิจของเราแล้วนะครับ เอ๊ะ ผมก็เข้ามาแล้วนี่ภารกิจอ๋อจำได้ลืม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  ลืมไปว่าโดนว่าเราโดนไอ้ เราโดนไอ้เนี่ยไอ้พวกกรรมการนักเรียนหรืออาจารย์ไม่รู้ละจับเนี่ย เราเลยต้องมา เอาไอ้นั่นหน่อย เออไอ้ไอ้พวกคุณหนูตึกมันหรูจริงๆ เทียบกับตึกของผมแล้วมัน ไม่ไหวว่ะ โอเค อ่าไม่ต้องไม่ต้องเที่ยววิ่งไปขอมันอยู่จ่ายตังค์มันเปลืองตังค์ ไปทางนี้ทางนี้ โอ้โหเริ่มมืดแล้วครับเริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้ครับเป็นเวลาห้าโมงนะครับ ห้าห้าโมงเย็นนะครับในเกมนะ ชีวิตจริงก็จะบ่ายสามแล้วจะบ่ายสามแล้วไป เร็ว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 พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะเว้ยต้องรีบแคสสิวะ เปิดเทอมไม่ได้มีเวลานี้นะเปิดเทอมอีกนานแล้วกว่าจะได้แคสอะไปลุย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  มาครับเราต้องดูนะครับไปไปไป เอาละเข้าไปเลย ชึบ แอบอาจารย์นะครับ โอเค อย่านะอย่าเห็นนะครับ เฮ้ย ไอ้ผู้หญิง อย่าอย่าอย่าเดินมาหาทางนี้นะเว้ย โอ้ โอ้ยหัวใจเต้นอย่างรัว โอเค
I'll be right there. Just have to get something from my locker.
อะไรเจ๊ไม่เห็นหนุ่มๆเหรอเจ๊เก็บครับเก็บเก็บอืมโอ้โหวิ่งมานานเหงื่อออกเหงื่อออกขออาบน้ำหน่อยเออสบาย
Window's been broken six times this week.
โอเคน่ามีน้ำตกด้วยโอเคมาครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเราใส่ชุดนี้มานานแล้วเออเราได้อะไรมาบ้างฮะดูดิเออเย็ดเอาเลยได้อะไรมีชุดอื่นไหมไม่เอาไม่ไม่เอาเราเป็นพวกเราเป็นคนขี้หนาวนะครับกางเกงเหรอเอ้ยเท่ไม่เอาแบบนี้แหละนี้แหละกำลังดีกำลังดีเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่แล้วไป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 อะไรอะไรยุ่งอะไรวะตอนนี้นะครับก็เหลือภารกิจอีกอ๋อต้องไปแล้วนะครับต่อเอาตอนนี้ภารกิจอ๋อคือเอานี่ไปให้ผู้หญิงไอ้นั่นผู้หญิงที่เขามอบภารกิจให้เรานะฮะเกมนี้ยิ่งตอนกลางคืนเมื่อไหร่ครับกราฟิกมันยิ่งสวยขึ้นผมมันก็เลยจะแหลกๆนิดๆนะครับต้องขอโทษจริงๆอ่างั้นเสร็จภารกิจนี้อ่าคลิปนี้ก็ราวๆครับผมนะวิ่งมาเรื่อยๆโทรศัพท์มาดูหน่อยนะครับต้องขอโทษจริงๆโอ้ไปนะครับไปนะครับไปนะครับอือหือไปโอเคครับ
Here you go.
Here we go.
Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful.
Hey.
Thank you for being my partner for this
แน่ได้เมียแล้วครับทุยไม่ใช่แหมเรานี่ปากไม่ดีจริงๆอ่าครับ
project.
That's that nonsense dealt with.
อีก กลับไปไปภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับคืออะไรไม่รู้แต่เราทำตรงนี้เลยแล้วกันมันจะเสร็จไปเลยคืนนี้เอ้าร้องไห้อีกแล้ว
Hey, Beatrice, what's wrong?
Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up again.
What? Ew, gross.
Secondly, Mister
มิสเตอร์อะไรไม่รู้แล้วครับเหมือนจะเอาของสำคัญของผู้หญิงคนนี้ไปครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นสมุดโน้ตอันนั้นแหละฉะนั้นเราต้องไปกันทางหลังนะครับอืมไม่เปิด ไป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  ล็อกหมดแล้วนะครับ เราต้องเข้าทางหน้าเดียวเลยเหรอ โอ้ยมีโอกาสเสี่ยงมากเลยนะทางนั้นน่ะ ตาย เปิดไหม โอ้ยล็อก อืม อ๋อไม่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 หมายใจนะถ้ามันบังคับแปลกๆนะครับเพราะผมเล่นกับเอ่อแป้นพิมพ์นะครับหรือคีย์บอร์ดนั่นแหละ ก็คือมันเล่นยากนะครับถ้าเล่นง่ายๆคือต้องซื้อจอยคอมมาแล้วขี้เกียจซื้อตอนนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยซื้อวันหลัง โอเค ทำยังไงอ่ะ เออจริงผมจำไม่ได้ว่าไปว่าไปยังไงเดี๋ยวนะ อ๋อ จำได้แล้ว โอเคหวังว่าคงไม่เห็นนะ เอาครับปีนไปเลยปีนไปเลย แหมเราเหมือนกับนั่นเลยอะสายลับอะ อ่า อ้าวอ้าวอ้าวอย่ามาค้างนะเว้ยเออคิดว่าค้างละ แหมสะดุ้งไปนิดนึง โอเคนะครับไปทางนี้ โอเคแอบก่อนนะฮะ อืมเดินไปเลย โอเค โอ้ย อะไรอะ This is Jimmy Boy is so bad ฮะ อ้าว จิมมี่เป็น จิมมี่เป็นเด็กเลว ไม่รู้มึงชอบกูหรืออะไร จะเครียดอ่านต่อแล้ว ช่างแม่ง ลุยกันต่อเลย เอ้ย อืม อีกแล้วนะครับ เผลอมีคำหยาบอีกแล้วนะครับ โอ้โห เหมือนกระจกน้ำแข็งเลยอะ เดี๋ยวในนี้มีอะไรเปล่า มีตู้โคล่าอะไรเพิ่มเลือดอีกไหม อ่ะ กดหน่อยเนาะ
Ready to rock.
โอเค อ่ะ ไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม หวังว่าเปิดไปคงไม่เจออาจารย์ No มึงตามกูไม่ทันหรอกไออาจารย์ โอเค อะไร ช่วยตามผมทันเหรออาจารย์ อาจารย์ช่วยตามผมทันเหรออาจารย์ เออ อาจารย์คิดผิดแล้วอาจารย์เอ้ย เฮ้ย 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 ทันไหม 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 อือหือ ไป โอ้ย เกือบไปแล้วนะครับ
Did you get it?
Yes, I did. And I didn't read it. Much.
อื้อหือ ไอ้นั่นยืนมอง
That was exactly as I'd expected.
นี่ ยี่สิบดอลลา ร์ อืม ดีเหลือเกิน
Jimmy comes through again.
ได้เวลาเข้าไปนอนแล้วนะครับ มีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งภารกิจที่เราไม่ทำทีไม่เป็นไร โอเค เรื่องมัน นี่ อาจารย์ ผมมีอะไรถามอาจารย์มานานแล้ว คันซะอาจารย์ โอ้ วิ่งมาแล้ว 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 โอ้ย สะดุ้งเลย อ่ะ อ่ะ จะมาหาเรื่องกูใช่ไหม มึงคิดว่ามึงเก่งอ่ะฮะ อย่างมึงอ่ะ อะไร อะไร หึ อะไร มา มาโชว์กูนี่ มา มา มาดิ โอ๊ย อย่าเดินหนีดิ มา ฮะ ฮะ โอ้ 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 อะไร อะไร อืม ยัด <laughs> ตูแทกแล้วมึง เอาละครับ อุ๊ ตบปาก พูดคำหยาบอีกซะแล้ว โอ้โห ชินปากเหลือเกิน ไม่เป็นไร ขอโทษทีที่ครับ โอเค เราจะนอนแล้วใช่ไหมครับ เราต้องปลุกคนอื่นก่อนฮะ ครูต้องนอนเป็นคนแรก อ่ะ แล้วเราก็เซฟสักทีหนึ่งนะครับ กันเหนียวไว้ก่อนครับ เวลาไฟดับอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็นอนตามสบายของเรา อืม ใครปลุกนะ โอเคฮะเริ่มต่อเลย ปรุงยาเรียบร้อยโอเคได้ระเบิดมาแล้วครับอีก ไดนาไมต์นะครับเราได้แฟลชแบงมาแล้ว โอเคตอนนี้นะครับ ภารกิจต่อไปเริ่มทำเลยเนาะ ไม่ต้องอะไรมาก
Sorry. <laughs> Sorry about that. Out! Stop, Gary. Trying to watch this.
Ah, swim team.
อ๋อ ภารกิจนี้เรียกปืนมาตั้งแต่ตอนเช้าครับนี่แปดโมงเขายังไม่เข้าเรียนเหรอ โอ้โหเป็นประเทศที่ดีและเสรีซะเหลือเกิน มึงไม่รู้หรอกว่ากูทำอะไรได้บ้าง ชิบหายแล้วไอ้นั่นเลือดลดแล้ว
Come on, Bucky, fight back!
อะไร เอ้ยไอ้คาง โอ้ยโอ้ยโดนโดนนั่นไอ้นั่นโดนลูกหลง อะไรมานี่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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มามามา นั่นแหละดีโอ้ยโอ้ย โทษโทษโทษ รู้แล้วเดี๋ยวมีเพิ่มมาทางนี้ สวัสดีครับ อะไรโอ้ยเชี่ยกูลืม อะไรมึงเนี่ยฮะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ อือหืออือหืออือหือ เสยคาง เสย เสยคางอ่า โอ้ยวางก่อนเถอะ โอเคเข้าไปเอาของซะ รู้เลย สวัสดีพวก มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอฮะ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  ตกไปอีกหนึ่ง อะไรอะไรอะไรฮะฮะฮะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเชี่ย มันบังคับยากรู้ไหม กับแป้นเนี่ย นะใครใครมีใครมาอีก อย่านะมึงอย่านะอย่า เฮ้ย โอเคต่อเลย อือหือทุยน้ำลายรถตีนกู เปล่าวะ
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Timmy. That's great. Here, take this.
อือหือได้สเก็ตบอร์ดมาหนึ่งนะครับ เด็กเนิร์ดบวกห้าแต่ลบลบลบเด็กเกย์ก็คือเด็กเด็กเด็กกวนตีนนะพูดง่ายๆ